สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม เป็นยังไงพี่น้องเฮาโชคหมานกับแม่แหล่บ่น้อ พี่น้องท่านใดโชคหมานก็ดีใจนำนะครับเด้อของแม่แหล่เขาตกกลับ พี่น้องให้บนเขาตกกลับ เลขวิ่งก็บนวิ่ง7กับ3ก็เข้าที่7 7กับ3ก็เข้าที่7ส่วนจับคู่เป็นตกกลับได้อพี่น้อง73 74 75 78เป็นตกกลับของแม่แหล่เป็นตกกลับเลขออกหา7ของแม่แหล่เป็น75เข้าตกกลับก็ถือว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขเพิ่นก็ให้4คู่นึงไง เลข4คู่นี่ถือว่าบ่หลายเด้พี่น้องนี่เลข4คู่นี่ ส่วนล่างนี่เข้าแตะเลขวิ่งล่างนี่เข้าแตะ8เลขออก85พี่น้อง เข้าแตะ8ของแม่แหล่ของเพิ่นก็มี แตะ81กับอัน68 78เลขออก85บ่เข้าพี่น้องล่างบ่เข้าแต่เลขวิ่งนี่เข้าที่8ดับขั้นเทพกระดับสนิทพี่น้องบนดับ0ก็บ่มี ล่างดับ4ก็บ่มีคือดับขาดดับสนิทเด้อพี่น้องเด้อ เลขดับของแม่แหล่ บ่มี แต่เลขจับคู่เข้าตกกลับก็ถือว่าเข้าเลขบ่หลายคู่เลข4คู่นึงพี่น้อง เอามาตามกันต่อ แม่เพิ่นว่าบ่ต้องรอ เอาสุดเต็มไปคือเก่า โค้งสุดท้ายแม่เพิ่นจังคิดเน้นให้เด้อพี่น้องเด้อ โค้งสุดท้ายแม่แหล่จังคิดเน้นให้ เฮาก็รอโค้งสุดท้ายไปก่อน แต่ช่วงนี้เอาชุดเต็มไปก่อน วันที่30วันที่30ธันวา2 5 6 6 6 เลขติดบนล่างได้อพี่น้องเด้อเลขติดบนล่าง 0 1 2บ่เขียนตัวใหญ่ได้อพี่น้องเลขติดบนล่าง เลขติดบนล่างนี่ก็คือ012พี่น้องก็ได้เลขดีเลขเด็ดมากก็หามาใส่012อันนี้คือเลขติดบนล่างบ่เคยหลุดได้อพี่น้องเด้อ ก็ ส่วนเลขวิ่งบนล่างก็คือ บน เลขวิ่งบนล่างนี่ก็คือ4 4กับ2เลขวิ่งบนล่าง4กับ2ส่วนจับคู่นี่คือชุดเต็มบนล่าง40 41 4กับ2มานำกันได้45 46 47 52 54 เอา 54 45 กลับ ทุกตัวบ่กลับบัด 45 54 กลับเนาะพี่น้อง 56 56 นี่เลขพ.ศ. สิบ่กันอีกซะบ่ เก้าคู่นี่ยังบ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อต้องรอโค้งสุดท้าย ให้แม่เพิ่นเน้นให้ ส่วนเลขติดเลขวิน บนเลขติดเลขวินบนล่างก็คือ 012 พี่น้องก็หามาใส่สูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อ 012 นี่ บนล่างวิ่ง 4 กับ 2บ่มีตัวเน้น ส่วนจับคู่ก็มี 40 41 42 45 46 47 52 54 56ยังบ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ แต่แม่แหล่เพิ่นจับเลขมีแต่ติด4หมดเนาะพี่น้องเนาะ 40 41 42 45 46 47แล้วก็54ถ้าจะเน้นก็ต้องเน้นที่4เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขติด4ถ้าจะเน้นว่า แต่แม่แหล่เพิ่นยังบ่เน้นให้เด้อพี่น้องเด้อ เอาชุดเต็มไปก่อน รับคันเทพก็ยังพอมาได้อพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งไปหาจับจองลอตเตอรี่พี่น้องลอตเตอรี่มากก็หาจับจอง ตรงเลขในใจตัวใดก็ ฝ้าวหาจับจองไว้ลอตเตอรี่ ก่อนสิตรงเลขกันเลขดัง มันสิหายาก คืองวดที่แล้วเลขติด7นี่ลอตเตอรี่หาบ่ได้ เอาขอบคุณแม่แหล่หลายๆครับผม พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้แล้วครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักก็ผ่านตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง วันที่30ธันวาคม 2566ขอให้พี่น้องสุขๆมันๆเฮงๆสู่ผู้สู่คน ให้มีเงินมีทองได้กินปีใหม่กัน ได้กินปีใหม่ได้เที่ยวปีใหม่กัน เอาถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ เพชรพารวยสวัสดีครับผม